สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำแซนด์วิชเป็น อี พี ที่สองเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีขนมปังนะครับ นมข้นหวานนะครับ และก็แยมสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทำแยมสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ อื้อหือแข็งมากอ่ะ
ประกบกันเลย ให้ดีสิ ผิดผิดผิดฟัง อ่า
แล้วก็ ฮึบ
เออ อ่า
อันนี้ได้แล้วนะครับของแม่นะครับ แล้วอันนี้นะครับก็ของผมนะครับ เป็นนมข้นหวานนะครับ เราจะใช้เพียงไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ แปะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินแซนด์วิชของผมก่อนนะครับ งั้นวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย